สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ติดตามทิศทาง Forex สัปดาห์หน้านะครับ เริ่มที่ อี ยู นะครับ อี ยู นะครับ ระยะ week เห็นว่ามีการหลุดเทรนนะครับ ดังนั้นตอนเนี้ย trend trend ระยะ time frame ใหญ่นะครับ เป็นเทรนขาลง นะครับ แต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเทรนระยะสัปดาห์ ดังนั้นวันจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนครับ มันจะไม่ลงเสมอไป มันจะมีวิ่งขึ้นได้นะครับ แต่ถามว่าเทรนหลักไปทางไหนก็คือเทรนลง แต่ถ้าเกิดถามว่าเทรนระยะสั้นจะขึ้นหรือลง ต้องไปดู time frame เล็กกว่านี้นะครับ แต่ตอนเนี้ย ถ้าเกิดเรามอง time frame นี้นะครับ มีโอกาสมาทดสอบ ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเกิดมาได้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นจุด buy ที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นเทรนแนวต้านเดิม แล้วก็เป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อาจจะเป็นคลื่นสองที่จะวิ่งแรงขึ้นไปก็ได้นะครับ วิ่งขึ้นสาม แต่ว่าเทรนขาขึ้นจริงๆนะครับ ก็จะมาได้ แต่ว่า ต้องผ่าน ต้องมีราคาปิดเหนือตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดราคายังไม่ปิดเส้นแนวต้านตรงนี้ การขึ้น ก็อาจจะไปไม่รอดนะครับ อาจจะมาชนเทรนต้าน สังเกตเทรนขาขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ แนวต้าน ดังนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นราคาปิดตรงนี้ เราก็หาจังหวะ buy เพื่อจะมา ที พี ตรงแนวต้านเหมือนกัน แล้วก็ค่อยเปิด sell นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะเลี่ยงเปิด sell ก็ได้นะครับ เพราะว่า อาจจะมีสัญญาณกลับตัวบริเวณนี้นะครับ ที่ราคาต่ำลงมา ซึ่งตรงนี้ถ้าผ่านได้ ส่วนใหญ่แล้วจะวิ่งมาหา ยี่สิบสามจุดหก กับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็จะวิ่งขึ้นได้ นะครับ ดังนั้น แนวโน้มนะครับ อาจจะวิ่งขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งสามหนึ่งห้าห้า นะครับ สัปดาห์หน้านะ แล้วก็ หนึ่งสามสองเจ็ดห้า บริเวณนี้นะครับ จะเป็นแนวต้านก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ ไปดู time สี่ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่า แนวต้านหลักอยู่บริเวณนี้นะครับ สามหนึ่งเก้าแปด แนวต้านย่อยนะครับ จากจุดนี้มาเนี่ยมีการผ่านเทรนได้ แสดงว่า ราคามีแนวโน้มนะครับ ที่จะขึ้นมาทดสอบ ผ่านจากแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาทดสอบด้านบนนะครับ สามหนึ่งแปดสี่ กับ อย่างน้อยนะครับ สามศูนย์เก้าหนึ่ง ซึ่งทดสอบไปแล้ว สามแปดจุดสอง นะครับ คราวนี้ มันก็อาจจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้ก็ได้ สามหนึ่งเก้าแปด นะครับ ดูจาก Stochastic ที่ปรับลงนะครับ ราคาไม่ได้ลงนะฮะ ราคาวิ่งขึ้น นั่นคือบ่งบอกว่า เทรนขาขึ้นค่อนข้างดีนะครับ ที่จะวิ่งขึ้นไปได้ ดังนั้นถ้าเกิดเห็นแบบนี้ราคาย่อลงมานะครับ ก็หาจังหวะ buy นะครับ แล้วคราวนี้ เราอยากจะ stop loss ก็ได้นะครับ ต้องตีเทรนแนวรับตรงนี้ เมื่อไรก็ตามที่เห็นราคาปิดนะครับ หลุดเทรนรับก็ stop loss ไป นะครับ แต่ลักษณะเนี้ยตรงเนี้ยมันจะรับอยู่นะครับ แล้วก็ rebound ไปได้ แต่อย่างที่บอก forex อะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเห็นปิดตรงนี้ก็ stop loss ออกไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้า buy ตรงเนี้ย เราก็ถือไปตราบใดที่มันไม่ปิดต่ำกว่า trend line มันก็จะขึ้นได้นะครับ แกว่งตัวในนี้แล้วก็เลือกทางนะครับ time หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่หลุดเทรนแนวรับนะครับ ยังไม่มีราคาปิดอยู่ต่ำเทรนแนวรับ หมายความว่าอาจจะวิ่งขึ้นไปตาม channel ได้นะครับ แต่จังหวะนี้ไม่เหมาะในการเข้าไป buy นะครับ สังเกตดูว่า stochastic สูง ดังนั้นเทรนขาขึ้นเนี่ย การ buy ควรจะรอ stochastic ต่ำนะครับ จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แบบนี้เทรนขาขึ้น sto ต่ำเมื่อไรเราก็ buy นะครับ ดังนั้น time สามสิบนาทีก็จะมาทดสอบ high เดิมได้อยู่นะครับ ยังมาทดสอบ high เดิมไม่อยู่ แต่จังหวะ buy เรารอ stochastic ลงมาต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็น อ่าหรืออาจจะมา buy แถวตรงนี้ก็ได้นะครับ แถวกลุ่มเส้น อี เอ็ม เอ หรือว่าแถว Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่อย่าไป buy ตอนที่มันมีราคาปิดหลุดเทรนรับนะครับ เพราะมันจะลงแรงนะครับ ลงมาทดสอบ ค่อยมาตรงนี้ค่อย buy นะครับ ไปดู อี เจ นะครับ อี เจ น่ะเทรนขาขึ้นนะครับ ตอนแรกทดสอบ สามสิบแปดจุดสอง แล้วมีการพักตัว แต่สุดท้ายไม่ไม่หลุดไม่หลุดต่ำกว่าแท่งนี้นะครับ ตามหลักของ trailing stop ก็คือว่า ราคาสูงขึ้นมาตรงนี้นะครับ แท่งเนี้ยก็ trailing stop ด้านล่างนะครับ ดังนั้นเกิด new high trailing stop ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ดังนั้นแท่งแดงนี้เกิด new high อีกก็ trailing stop บริเวณนี้ นั้นจุด stop ก็คือตรงนี้ นะครับสำหรับท่านที่เล่นเป็นเทรน ตอนเนี้ย ก็อาจจะ sideway ออกด้านข้างตรงนี้ หรืออาจจะวิ่งขึ้นมา ห้าสิบ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้ ต้องบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นไว้ก่อน เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เหนือศูนย์นะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ดังนั้นจึงเป็นเทรนขาขึ้น การ sell เนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรนะครับ อ่าพอมาดู time เล็กเนี่ย ตรงนี้เป็นคลื่นสาม ดังนั้น จุด buy ก็จะอยู่ ยี่สิบสามจุดหก กับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ หรืออาจจะ buy เมื่อ stochastic ต่ำก็ได้นะครับ เพราะว่าเทรนขาขึ้น stochastic ใช้ buy เมื่อ sto ต่ำนะครับ จะเห็นชัดว่าตรงนี้เป็นคลื่นสามนะครับ ดังนั้น high เดิมมีโอกาสมานะครับ หนึ่งสองเจ็ด เนี่ย คนที่เล่นถือยาวนะ ตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่งสองเจ็ดจุดสามสาม stop loss ตั้งที่ต่ำกว่าตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ต่ำกว่าตรงนี้ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นฐานเดิม นะครับ เราก็ตั้งต่ำประมาณตรงนี้นะครับ เราจะหรืออาจจะ stop loss เมื่อมันมีราคาปิดหลุดลงมาตรงนี้ก็ออกไปก่อนก็ได้นะครับ แต่จังหวะเนี้ย ผ่านเทรนต้านแล้วนะครับ ผ่านเทรนต้านขอโทษครับ ผ่านเทรนต้านได้ นะครับ ดังนั้นเราก็ตั้ง จริงๆแล้วเราตั้ง buy stop ไว้บริเวณนี้นะครับ เหนือ high ของแท่งที่ปิดเหนือเทรนต้านเนี่ย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ high มันอยู่ที่ สองสี่ห้าเจ็ด ตอนนี้ราคา ใกล้กันนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมัน อาจจะรอย่อตัวลงมาด้านล่างแล้วค่อย buy ก็ได้นะครับ หรืออาจจะตั้ง buy stop ไว้บริเวณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มา ที พี high เดิมตรงนี้นะครับ ก็อาจจะได้สักร้อย ร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับ ก็ตีเทรนขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ลากไฟโบดูนะครับ จริงๆแล้วจุด buy ก็คือบริเวณนี้นั่นเองครับ หนึ่งสองสี่สามศูนย์ นะครับ เรา stop loss เมื่อเห็นราคาปิดหลุดตรงนี้นะครับ stop loss ไปเลยไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไม่มีราคาปิดใต้นี้ก็ถือต่อไป แล้วก็จุด buy ก็คือราคานี้นะครับ สองสี่สามศูนย์ จุด take profit ของเราก็ ตั้งไว้ที่ high เดิมนะครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือ อาจจะมองไปด้านบนก็ได้นะครับ สองเจ็ด นะครับ บริเวณที่เรามองกัน time frame เมื่อกี้ นะครับ แต่บริเวณเนี้ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ ผ่านยากนิดนึง เพราะว่าเป็น pivot เดิมนะครับ ก็ ที พี แค่ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอ สองห้า นะครับ สองห้าเก้าเจ็ด อ่า ตอนนี้เทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ แบบนี้ภาพ sto ต่ำแล้วก็ buy นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss stop loss อาจจะไม่ตั้งก็ได้ อาจจะดูราคาปิดแท่ง ถ้าเกิดหลุดมาแล้วมีราคาปิด นะครับ ก็ stop loss ไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ ราคาหลุดอะไรลงมามากนะครับ ไปดูที่ทองนะครับ ก็สามารถ add Skype มาคุยกับผมได้นะครับ ระหว่างเวลาเทรดจันทร์ถึงศุกร์ สองโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ สอบถามได้ทุกคู่เงินนะครับ ฟรีนะครับ ทองจริงๆแล้วยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ สังเกตดูตอนที่ sto ลงต่ำนะครับ ราคายังไม่ลงนะครับ หมายความว่า แต่ อี เอ็ม เอ ก็ยังไม่ยืนยันการลงนะครับ ตราบใดที่ อี เอ็ม เอ ห้า กับ ยี่สิบเอ็ด วันยังไม่ตัดลงมาเนี่ย ก็ยังถือว่าเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดเส้นพวกนี้ แต่ว่าอันเนี้ยเราดู time เดือน ซึ่งมันใช้เวลา นะครับ ดูคร่าวๆพอว่าโอเค มันยังแกว่ง sideway ได้นะครับ โดยมีแนวรับอยู่บริเวณนี้นะครับ ฐานเดิม หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าสองสอง หนึ่งห้าหกศูนย์ ตรงนี้นะครับ แกว่งตัวลงมาตรงนี้เป็น A นะครับ ขึ้น สาม เอ แกว่งขึ้นไป B ดังนั้นตรงนี้ถามว่าขึ้นมาชนตรงนี้ได้ไหมได้นะครับ และถามว่าลงมาหาตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ ดังนั้นบริเวณนี้ถ้าเกิดลงมาก็เป็นโซน buy นะครับ อ่า ตรงนี้มีโอกาสกลับตัวขึ้นมาหา หนึ่งหกหนึ่งสอง นะครับ สังเกตจากตำแหน่งนี้นะครับ New Low แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยกตัว นั่นคือบ่งบอกว่าจุดกลับตัว มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะวิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งหกหนึ่งสอง ในสัปดาห์หน้า ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจ่อตัดศูนย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เริ่มเข้ามา เริ่มมาเข้าแดนบวกนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ กำลังจะตัดขึ้น แสดงว่ามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้น แต่ให้เราตีเทรนตัวนี้ไว้นะครับ ราคาต้องไม่หลุดเทรนรับตรงนี้นะครับ ถามว่าเสี่ยง buy ได้ไหม ได้นะครับ โดยที่เราตั้ง stop loss ที่ต่ำกว่าตรงนี้ไปสัก หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าหกแปด ก็ได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุด หลุดแท่งนี้ลงมานะ่ะ ก็อาจจะ new low ลงไปหาด้านล่าง หนึ่งห้าสองห้า นะครับ โดยที่ทดสอบเดิม หนึ่งห้าห้าห้า นะครับ สรุปไทม์เนี้ยหาจังหวะ buy นะครับ มีโอกาสวิ่งขึ้นด้านบน หนึ่งหกหนึ่งสอง นะครับ อ่า ถ้าเกิดเราอ่านคลื่นนะครับ ตรงนี้จบคลื่นห้านะครับ แล้วก็ผ่านเทรนต้านตรงนี้ได้ ตรงนี้คือคลื่นหนึ่งนะครับ ย่อตัวคลื่นสองที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็วิ่งขึ้นไปแรง นั่นแหละครับ คือลักษณะของคลื่นสาม วิธีการนะครับ เราอาจจะหาจังหวะ buy การ buy มีสองที่นะครับ คือตั้ง buy ไว้เหนือ high คลื่นหนึ่ง หรืออาจจะ buy ตอนนี้ก็ได้นะครับ buy ตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็ดูว่ามีราคาปิดหลุดเทรนรับหรือไม่ ถ้ามี stop loss ไป ถ้าไม่มีก็มีโอกาสนะครับ ที่จะวิ่งขึ้นด้านบน โดยเฉพาะขึ้นสามเนี่ยวิ่งไปหา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ได้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะประมาณ อ่า ประมาณกลุ่มนี้นะครับ หนึ่งหกสองสาม หนึ่งหกสองแปด ไปได้ ถ้าเกิดมันเป็นคลื่นสามจริงๆ โดยที่เทรนตรงนี้ต้องไม่หลุด ดังนั้น pattern นี้เห็นว่า stochastic ลงมาต่ำนะครับ ก็หาจังหวะ buy ได้นั่นเองนะครับ สรุปทองมีโอกาสขึ้นนะครับ แต่ลงก็จะมาเมื่อมีราคาปิดหลุดตรงนี้นะครับ แนวโน้มน่าจะขึ้นมากกว่าลงนะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบ high เดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ